ณ บ้านหลังใหญ่ใจกลางหุบเขาในอำเภอวังน้ำเขียว ซึ่งคืนนี้มีแต่ความเงียบสงบพร้อมกับมีลมหนาวที่พัดผ่านมาเป็นระยะระยะ ทำให้คนที่นี่ไม่ต้องเปิดเครื่องปรับอากาศก็สามารถนอนหลับได้สบาย อย่างเช่นเดียวกับมุกดา หญิงสาววัยสิบเก้าปี ที่คืนนี้หญิงสาวเธอกำลังนอนหลับไหลอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่มีสายลมกำลังพัดพากิ่งไม้น้อยใหญ่ให้ประสานกัน ช่างเป็นเหมือนเสียงดนตรีที่เปิดบรรเลงตอนหลับก็ไม่ปาน แต่ทว่าอยู่ๆประตูห้องของหญิงสาวก็ถูกเปิดออกมาในยามวิกาล ทำให้มุกดาหญิงสาวที่เธอกำลังนอนหลับไหลอยู่เกิดได้สติขึ้นมา หญิงสาวเธอลืมตาขึ้นมาช้าๆ พร้อมกับใจที่แอบสั่นกลัวอยู่ไม่ใช่น้อย ซึ่งไม่ต้องเดา หญิงสาวเธอก็พอจะเดาออกว่าใครที่กำลังเข้ามาในห้องของเธอตอนนี้ เพราะมุกดาเธอได้กลิ่นคละคลุ้งของเครื่องดื่มมาแต่ไกล อีกทั้งตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนว่าคนคนนั้นกำลังยืนอยู่ที่ปลายเตียงของหญิงสาวอีกด้วย หญิงสาวเธอรีบเบี่ยงตัวออกมา พร้อมๆกับเปิดไฟที่หัวเตียง ก่อนที่ร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มเขาจะเอนกายล้มตัวนอนลง นี่คุณณภัทร คุณเข้ามาทำอะไรในห้องของฉันดึกดื่นแบบนี้ อืม เธอฉลาดดีนี่ เธอคิดว่าฉันจะให้เธอมานั่งกินนอนกินอยู่ในไร่ของฉัน นั่นหรือ ฝันไปเถอะ แล้วคุณต้องการอะไรจากฉัน หญิงสาวเธอรีบถามขึ้นยังไม่สบอารมณ์สักเท่าไหร่ ผู้หญิงหน้าไม่อาย เป็นหนี้บ้านฉัน ยังเสนอหน้าเร่ตัวมาแต่งงานกับฉันอีก คำพูดที่แสนจะดูถูกและเกลียดชังหญิงสาวได้เอ่ยออกมา ซึ่งหญิงสาวที่เธอยืนฟังอยู่ถึงกับพูดไม่ออก เพราะมันก็จริงอย่างที่ชายคนนั้นพูด เพราะบ้านของมุกดาเธอเป็นหนี้บ้านของชายหนุ่มเขาจริง มิหนำซ้ำพ่อและแม่เลี้ยงของเธอก็ดันเอาตัวเธอมาถวายให้กับณภัทรนายหัวหนุ่มผู้หญิงยโส คุณณภัทรคะ ฉันขอร้องเธอค่ะ ออกไปจากห้องนอนของฉันนะคะ ไหนคุณบอกกับฉันว่าคุณไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฉันแล้ว อีกอย่างตอนนี้คุณกับฉันก็คุยไม่รู้เรื่องแน่ เพราะคุณกำลังเมาอยู่นะคะ ถึงฉันจะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ฉันมีแรงทำอย่างอื่นนะ ทำอะไรของคุณน่ะคุณณภัทร ไหนคุณบอกกับฉันว่าคุณเกลียดฉันนักหนาล่ะ แล้วทำไมคุณถึงมีความคิดต่ำๆแบบนี้ ต่ำนั้นหรือมุกดา ก็ดี ถ้าเธอได้ผู้ชายต่ำๆแบบฉันเป็นผัวคงน่าสนุกดีเนาะ และเมื่อชายหนุ่มเขาพูดเสร็จแล้วณภัทรเขาก็รั้งหญิงสาวมาลงนอนที่เตียงอย่างรวดเร็ว พร้อมๆกับค่อยๆปลดเสื้อผ้าของหญิงสาว เธอออกแล้วโยนมันไปกองอยู่ที่พื้น คุณณภัทรฉันขอร้องเถอะค่ะ คุณอย่าทำแบบนี้กับฉันนะ ไหนคุณบอกกับฉันว่าคุณไม่อยากได้ฉันเป็นเมียล่ะ แต่นี่คุณกำลังทำสิ่งนั้นอยู่นะ หญิงสาวเธอพยายามสรรหาคำพูดให้พูดออกมาได้มากที่สุด แต่ทว่าเมื่อนภัสเขาได้ยินคำพูดแบบนั้น ชายหนุ่มเขาถึงกับหัวเราะออกมา เมียนั่นหรือ อย่างเธอก็เป็นได้แค่นางบำเรอของฉัน ชายหนุ่มพูดขึ้น อีกทั้งเขาก็ไม่รอช้า เขารีบจัดการมอบความเป็นสามีให้กับหญิงสาว ถึงนภัสเขาจะเอ่ยปากบอกเธอตั้งแต่แรกว่าเขาไม่อยากได้หญิงสาวคนนี้มาเป็นเมียของเขา แต่ทว่าเมื่อหญิงสาวคนนี้เหยียบเข้ามาในบ้านของเขา ทำให้นภัสเขาต้องสูญเสียอะไรไปหลายๆอย่าง ทำให้ชายหนุ่มคนนี้เขากลับไม่ชอบมุกดาเธอเป็นอย่างมาก หญิงสาวเธอดิ้นหนีสุดชีวิต แต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถที่จะสู้ชายหนุ่มรูปร่างกำยำคนนี้ได้เลยแม้แต่น้อย ฉันขอร้องเถอะนะคะคุณนภัส คุณอย่าทำแบบนี้กับฉันได้ไหม มุกดาเธอเอ่ยขึ้น พร้อมกับยกมือไหว้ชายหนุ่ม แต่ทว่านภัสเขาไม่ยอมฟังในสิ่งที่เธอพูดเลยแม้แต่น้อย ทำให้คืนนี้ชายหนุ่มเขาจัดการหญิงสาวจนราบคาบ ซึ่งนภัสเขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยว่านี่เป็นครั้งแรกของหญิงสาว นภัสเขาทำแบบนั้นกับเธออยู่หลายรอบ ก่อนที่อารมณ์โกรธของเขาจะเย็นลง หลังจากนั้นชายหนุ่มเขาก็หยิบเสื้อผ้าของเขาขึ้นมาใส่ พร้อมกับเดินออกไปจากห้องของหญิงสาว ซึ่งเขาไม่เคยคิดแม้ที่จะขอโทษมุกดาเธอเลยแม้แต่จะคำ ทำไมชีวิตของฉันต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ด้วยนะ หญิงสาวพูดขึ้น พร้อมกับร้องไห้ออกมาแทบใจจะขาด ขณะที่พ่อและแม่เลี้ยงของหญิงสาว ส่งเธอมาให้อยู่ที่นี่ สภาพจิตใจของเธอก็ย่ำแย่มากพออยู่แล้ว แต่นี่หญิงสาวยังโดนนภัสเขาเข้ามาทำแบบนี้อีก ดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนี้ เธอจะเคราะห์ซ้ำกรรมซัด ทั้งที่เรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องเลย ซึ่งมุกดาเธอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผู้ชายคนนี้เขาถึงต้องจงเกลียดจงชังเธอนักหนา มุกดาเธอได้แต่นอนร้องไห้และเผลอหลับไปจนถึงเช้า ซึ่งดูเหมือนว่าเช้าวันนี้ของมุกดาเธอจะเป็นไข้ขึ้นมา เพราะเมื่อคืนหญิงสาวเธอหนาวมาก อีกทั้งเธอต้องนอนตัวเปล่า ซึ่งปราศจากเสื้อผ้าอยู่ครึ่งค่อนคืน ถึงร่างกายของหญิงสาว เธอจะมีร่างกายของชายหนุ่มเขาสวมกอดไว้ก็เถอะ บัวคำ คะคุณท่าน ไปดูหนูมุกดาให้ฉันหน่อยสิ ดูสิว่าเธอเป็นอะไร ทำไมวันนี้ถึงไม่ลงมาทานข้าว อ๋อ คือเมื่อเช้า บัวคำเข้าไปทำความสะอาดในห้องของเธอนะคะ เธอบอกว่าเธอไม่สบายนะคะคุณท่าน สำออยมากกว่า น้ำเสียงที่แข็งกร้าวพูดออกมายังไม่แคร์ใคร ทำให้ถาวรผู้เป็นพ่อหันมาทำตาเขียวใส่ลูกชายของเขา นี่นภัสแกหัดพูดจาให้มันเพราะๆน่าฟังหน่อยได้ไหม มีอย่างที่ไหนพูดกับน้องเขาแบบนั้น นี่พ่อเริ่มเข้าข้างผู้หญิงคนนั้นมากกว่าผมแล้วใช่ไหมครับ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมพ่อถึงให้ผู้หญิงคนนั้นมาแต่งงานกับผม ทั้งที่บ้านของเธอก็เป็นหนี้ของเราอยู่นะครับ น่านภัสพ่อมีเหตุผลของพ่อน่ะ อีกอย่างพ่อก็สงสารหนูมุกดาด้วย ดูสิ แทนที่เธอจะได้เรียนหนังสือ แต่ที่ไหนได้ต้องหยุดเรียนเพื่อทำงานชดใช้หนี้ ซึ่งคำพูดพวกนี้ของผู้เป็นพ่อนภัสเขาแทบไม่อยากจะฟังแล้ว ยิ่งเขาฟังเขาก็ยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อของเขาต้องเมตตาเธอขนาดนี้ด้วย ผมขี้เกียจเถียงกับพ่อแล้วครับ นั้นผมเข้าไปในไร่ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะกลับมา นภัสพูดขึ้นพร้อมกับหยิบกุญแจรถแล้วตรงเข้าไปยังในไร่ ถาวรเขาได้แต่ส่ายหน้า ถึงลูกชายคนนี้ของเขาจะมีอายุ สามสิบ ปีแล้ว แต่ทว่านภัสเขาถึงกับหัวรั้นอย่างที่สุด ซึ่งการที่ถาวรเขาประกาศว่าเขาจะให้ลูกชายอย่างนภัสได้แต่งงานกับมุกดา มันทำให้แฟนสาวของนภัสเขาหนีไปอยู่เมืองนอก ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ที่ทำให้นภัสเขาไม่ค่อยชอบมุกดา ทั้งที่นภัสเขาไม่เคยรู้เลยว่าแฟนสาวของเขาอย่างแพรทิพย์เธอได้คบซ้อนอยู่กับฝรั่งคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อหญิงสาวเธอได้รับรู้ว่านภัสเขากำลังจะแต่งงาน ทำให้หญิงสาวเธอรีบใช้เหตุผลนี้มาเป็นข้ออ้างเพื่อบอกเลิกนภัส ภายในไร่ของนภัสสร ชายหนุ่มเขากำลังตัดหญ้าอย่างขยันขันแข็ง อาจเป็นเพราะว่าตอนนี้นภัสเขากำลังเครียด ทำให้เขาต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อที่จะทำให้เขาได้ลืมเรื่องราวพวกนั้น โถนายหัวครับ วางเครื่องตัดหญ้าลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำมันเอง นายหัวไม่จำเป็นต้องลงมาตัดหญ้าเองเลยนี่ครับ ดูสิ ผิวขาวๆโดนแดดหมดแล้ว เสียงพูดขึ้นของสมยศ คนงานคนสนิทของชายหนุ่มพูดขึ้น แต่ทว่านภัสเขาหันมาทำตาดุใส่ ทำให้สมยศเขารีบสงบปาก รีบสงบคำทันที เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขามัวแต่พูดขัดนภัสเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง นภัสเขาตัดหญ้าอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมง ก่อนที่เขาจะกลับมานั่งพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใครจะคิดล่ะว่านายหัวที่มีที่ดินเกือบพันพันไร่ เขาจะมาทำอะไรแบบนี้ น้ำครับนายหัว อืม ขอบใจมากเลยนะสมยศ ว่าแต่นายหัวเครียดหรือว่ายังไงครับ นี่สมยศ นายจะสู่รู้เยอะเกินไปแล้วนะ เอ่อ ผมไม่ได้จะพูดให้นายหัวเข้าใจความหมายแบบนั้นนะครับ แต่ถ้านายหัวเกิดหายเครียดแล้ว ผมจะพานายหัวไปดูกระท่อมที่นายหัวสั่งให้ผมได้สร้างไว้ที่ริมธารนู่นนะครับ อ้าวจริงสิ นายสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม ครับ ผมสร้างเสร็จแล้ว อืม นั้นไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวเกิดฝนตกลงมา ฉันจะกลับเข้าฝั่งไม่ได้ ครับนายหัวนภัสเขานั่งคุยอยู่กับสมยศอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกลับไปยังที่พัก เพราะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วณมื้ออาหารค่ำของบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ที่ทุกคนต่างมานั่งทานข้าวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เกรียงไกรลูกพี่ลูกน้องของนภัสเขาเดินทางมาร่วมรับประทานอาหารด้วย บัวคำ ค่ะคุณท่าน นี่หนูมุกยังไม่หายป่วยอีกหรือไง ยังค่ะคุณท่าน แต่บัวคำเอาข้าวขึ้นไปให้เธอแล้วนะคะ มุกดาเป็นอะไรหรือครับคุณลุง มุกดาไม่สบายหนักเกรียงไกร ไม่สบายตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว เอ่อ นั้นเดี๋ยวให้ผมเอาเครื่องมือในรถไปตรวจให้เธอไหมครับ ไม่ต้องหนักเกรียงไกร แม่นั่นคงไม่เป็นอะไรมากหรอกนะเรียกร้องความสนใจมากกว่า นายไม่ต้องขึ้นไปหรอก นภัสพูดขึ้น ซึ่งคำพูดคำนี้ถ้าฟังดูผิวเผินแล้ว ชายหนุ่มเขาอาจจะแค่พูดเพื่อไม่ให้ใครสนใจเธอ แต่ทว่าลึกๆแล้ว เขาไม่อยากให้เกรียงไกรได้ใกล้ชิดกับมุกดาเธอมากกว่า เพราะด้วยความที่เกรียงไกรลูกพี่ลูกน้องของชายหนุ่มคนนี้ เขาเป็นหมอ อีกทั้งคำพูดคำจาของเกรียงไกรก็ไพเราะกว่าเขามากนัก ทำให้เขากลัวว่ามุกดาอาจจะหลงเสน่ห์เขาก็เป็นได้ ซึ่งความคิดแบบนี้ก็เพิ่งจะแวบเข้ามาในหัวของชายหนุ่มอย่างทันท่วงที ซึ่งอาจเป็นเพราะว่าเธอคนนั้นตกเป็นเมียของเขาไปแล้ว ทำให้นภัสเขาไม่อยากที่จะให้ชายคนไหนได้เข้าใกล้เธอ อะไรของแกวะนภัส นี่แกหึงฉันน่ะ เปล่าสักหน่อย ฉันไม่ได้หึงแก แต่ฉันกลัวว่าแกจะจิตสงสารแม่นั่นเหมือนกับพ่อของฉัน นภัสพูดขึ้นพร้อมกับก้มหน้าก้มตาทานอาหารต่อไป ซึ่งเขาเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมครั้งนี้เขาต้องกันท่าเกรงไกรเขาแบบนี้ด้วย ซึ่งคืนนี้เมื่อทุกคนต่างแยกย้ายกันไปนอนแล้ว นภัสเขาก็ถือวิสาสะเข้าไปในห้องนอนของหญิงสาว และเมื่อมุกดาเห็นนภัสหญิงสาวเธอก็รีบลุกขึ้นหนี แต่ทว่าด้วยความเพลียบวกกับอาการไข้ของหญิงสาวทำให้มุกดาเธอลุกหนีไปไหนไม่ได้ นี่คุณนภัสคุณจะเข้ามารังแกอะไรฉันอีกล่ะ หญิงสาวเธอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา อย่าพูดมากนะ เอานี่ ยาแก้ปวด ฉันเอามาให้ กินแต่ยาแก้ไข้ อย่างเดียวไม่หายหรอกน่า นภัสพูดขึ้น เพราะเขารู้ดีว่าเขาเป็นสาเหตุทำให้หญิงสาวคนนี้ต้องป่วยแบบนี้ แต่ทว่ามุกดา เธอไม่ยอมกินมันเข้าไป ทำให้นภัสเขาถึงกับป้อนให้หญิงสาว เธอเองกับมือ แต่ทว่าเมื่อชายหนุ่มเขาได้สัมผัสตัวหญิงสาว อีกทั้งตอนนี้มุกดา เธอก็แสดงอาการที่ตัวสั่นออกมา เพราะที่นี่เมื่อตกเวลากลางคืนก็จะหนาวมาก ทำให้นภัสเขาดึงผ้าห่มมาคลุมร่างทั้งเธอและก็เขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคืนนี้นภัสเขาจะนอนกับเธอที่ห้อง ชายหนุ่มเขากอดหญิงสาวเธอไว้แน่น ภายใต้ผ้าห่มผืนหนา ถึงมุกดาเธอพยายามที่จะผลักเขาออกจากตัว แต่ทว่าด้วยความเพลียบวกกับอากาศที่มันเย็นมาก ทำให้หญิงสาวเธอจำยอมให้ชายหนุ่มคนนี้นอนกอดเธอไว้แบบนี้ แต่ทว่าลึกๆแล้วในใจของหญิงสาว เธอกลับรู้สึกหวั่นไหวในหัวใจขึ้นมาแปลกๆ ทั้งที่ชายคนนี้ช่างร้ายกับเธอเหลือเกิน แต่ทว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับเธอในขณะนี้ เขากลับดูเป็นห่วงเธอมาก ซึ่งคืนนี้ทั้งสองคนก็นอนกอดกันกลมจนถึงเช้า และเมื่อนภัสเขาได้ยินเสียงไก่ขัน ชายหนุ่มเขาก็รีบลุกออกมาจากห้องของหญิงสาว เพราะเขาไม่อยากให้ใครเห็นภาพนี้ เพราะตอนนี้ทั้งเธอและก็เขายังไม่ได้แต่งงานกันแม้แต่อย่างใด ซึ่งดูเหมือนว่าเช้านี้ มุกดาเธอจะหายป่วยเป็นปลิดทิ้ง ทำให้หญิงสาวเธอรีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วเดินลงมาช่วยบัวคำจัดเตรียมอาหารเช้าให้กับถาวรและก็นภัส โห วันนี้หน้าตาอาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับบัวคำ นภัสเข้าเอ่ยชมแม่ครัวของบ้าน ก่อนที่ถาวรเขาจะหันไปส่งยิ้มให้กับบัวคำ เพราะวันนี้มื้อเช้านี้ไม่ได้เป็นฝีมือของบัวคำแม้แต่อย่างใด แต่ทว่ามันเป็นฝีมือของมุกดา ที่ตอนนี้หญิงสาวเธอกำลังจัดปิ่นโตให้กับชายหนุ่มเขาอยู่ในครัว ก่อนที่ขาเรียวเล็กของหญิงสาวจะก้าวเท้าเดินออกมาจากในครัว พร้อมกับปิ่นโตเอามาวางไว้ข้างๆกายของนภัส นี่ไงแม่ครัวของวันนี้ ถาวรพูดขึ้นก่อนที่นภัสเขาจะสำลักน้ำออกมา เอ่อ หน้าตาอาหารก็ดีหรอกครับ แต่รสชาติก็นั้นๆแหละครับพ่อ นั่นหรือนภัส แต่พ่อเห็นแกกินไม่หยุดปากเลยนะ ถาวรพูดขึ้นพร้อมอมยิ้มออกมา ซึ่งเขาเริ่มรู้สึกใจชื้นขึ้นมาบ้าง ที่ตอนนี้นภัสเขาเริ่มไม่ฉุนเฉียวใส่หญิงสาวคนนี้มากนัก หนูมุก คะคุณลุง รีบทานข้าวเช้านะ แล้วรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ทะมัดทะแมงกว่านี้ ลุงอยากให้หนูไปดูงานในไร่กับนภัสน่ะ อะไรนะคะพ่อ พ่อจะให้ผู้หญิงคนนี้ไปเกะกะในไร่นั่นหรือครับ นานภัสพาน้องไปดูงานหน่อยสิ น้องมาอยู่ที่นี่เป็นอาทิตย์แล้ว พาน้องไปเปิดหูเปิดตาในไร่บ้าง นั้นก็ตามใจพ่อแล้วกันนะครับ เกิดเป็นลมเป็นแล้งไป อย่าว่าผมแล้วกันนะครับ ชายหนุ่มพูดขึ้น พร้อมกับก้มหน้าก้มตา ทานอาหารเช้า จนตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสายแล้ว ทำให้มุกดา เธอรีบวิ่งขึ้นมายังรถของชายหนุ่ม ที่ตอนนี้เขาสตาร์ทเครื่องรอเธออยู่แล้ว ชักช้ามัวแต่ทำอะไรอยู่ล่ะ เข้าไปในไร่นะ ไม่ต้องแต่งหน้าไปยั่วคนงานในไร่หรอกนะ นี่คุณภัสที่ฉันชักช้า เพราะฉันไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่ฉันกำลังหาหมวกอยู่ หญิงสาวพูดขึ้น พร้อมกับขมวดคิ้วออกมาเล็กน้อย เพราะเธอไม่ชอบคำพูดของนภัสที่เขาชอบพูดจาประชดประชันเธอ ชายหนุ่มเขารีบหยิบหมวกของเขา แล้วยื่นให้กับหญิงสาว แล้วขับรถออกไป ถึงปากของชายหนุ่มคนนี้ เขาจะร้ายกับเธอก็เถอะ แต่ทว่าการกระทำของเขาในระยะหลังๆมานี้ มันกลับตรงกันข้ามกับคำพูดของเขามาก ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ถาวรเขาจะสั่งให้มุกดา เธอเข้าไปในไร่กับนภัสเข้าเป็นประจำ อาจเป็นเพราะว่าตอนนี้ถาวรเขาอยากที่จะให้สองคนนี้ได้สนิทสนมกันมากขึ้นก็เป็นได้ อีกทั้งมุกดา เธอเข้าไปในไร่ หญิงสาว เธอก็ไม่ได้นั่งดูเฉยๆ มุกดา เธอพยายามที่จะช่วยคนงานเก็บโน่นเก็บนี่ โห ว่าที่ภรรยาของนายหัวขยันนะครับ สมยศเขาพูดหยอกล้อผู้เป็นเจ้านายของเขา แกว่าอย่างนั้นหรือสมยศ ครับ ชายหนุ่มเขาถึงกับอมยิ้มออกมา อีกทั้งเมื่อเขาย่างก้าวไปไหน คนงานในไร่ก็ต่างเอ่ยชม หญิงสาวคนนี้เป็นเสียงเดียว อีกทั้งตอนนี้นภัสเขาก็เริ่มที่จะลืมคนรักเก่าของเขาได้บ้างแล้วเหมือนกัน ถึงตอนแรกชายหนุ่มเขาคิดว่ามุกดาเธอเป็นต้นเหตุให้แพรทิพย์หนีไปอยู่เมืองนอก แต่ทว่านภัสเขาก็ดันมารู้ว่าที่แท้จริงแล้วแพรทิพย์เธอคบซ้อนอยู่กับฝรั่ง สรุปว่านายหัวไปดูกระท่อมที่ผมสร้างไว้แล้วหรือยังครับ เออ ยังน่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันจะแวะไปก่อนกลับบ้านสักหน่อยน่ะ นั่นดีเลยครับนายหัว พาคุณมุกดาเธอไปด้วย เธอคงจะชอบนะครับ เพราะที่นั่นมีลำธารด้วย สมยศพูดขึ้นพร้อมกับยิ้มให้กับผู้เป็นเจ้านาย นี่สมยศ ฉันรู้นะว่าแกคิดอะไรอยู่ ไปทำงานซะ ถ้าไม่อยากให้ฉันหักเงินเดือน ครับครับ ผมไปแล้วครับ แต่ทว่าลึกๆแล้วนภัสเขาก็แอบอมยิ้มกับคำพูดของสมยศ ซึ่งเย็นวันนี้ชายหนุ่มเขาก็ตัดสินใจไปดูกระท่อมที่อยู่ริมลำธาร ซึ่งนภัสเขาต้องขับรถผ่านสะพานเล็กๆไป โหคุณนภัสที่นี่สวยมากเลยนะคะ อย่างกับรีสอร์ท เธอชอบมันหรือมุกดา ค่ะฉันชอบ ตรงโน้นมีน้ำตกเล็กๆน่ะ อยากจะเดินไปดูก็ไปได้นะ แต่รีบๆหน่อยละกัน ฝนตั้งเขาจะตกแล้ว ค่ะ นั้นฉันขออนุญาตนะคะ หญิงสาวเอ่ยขึ้น ก่อนที่เธอจะเร่งฝีเท้าไปดูน้ำตกเล็กๆ ที่นภัสเขาได้บอกกับเธอไว้ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนเริ่มที่จะสนิทสนมกันมากขึ้น อีกอย่างทั้งสองคนก็เริ่มที่จะหวั่นไหวกันมากขึ้น มุกดา เธอเดินชมธรรมชาติอยู่ครู่ใหญ่ แต่ทว่าอยู่ๆฝนก็กระหน่ำตกลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทำให้ทางนภัสและก็มุกดารีบวิ่งขึ้นไปหลบฝนอยู่ที่กระท่อมที่สมยศเขาได้สร้างไว้ตามคำสั่งของผู้เป็นเจ้านาย เออ แล้วนี่เราจะกลับออกไปได้ไหมคะคุณนภัส ต้องดูปริมาณน้ำฝนก่อนนะถ้าปริมาณน้ำฝนเยอะก็ต้องนอนอยู่ที่นี่แหละ ฮะ นอนที่นี่ก็ใช่สิ เธอจะตกใจอะไรกันนักหนา ทำกับอย่างว่าไม่เคยนอนกับฉันนั่นแหละ ชายหนุ่มพูดขึ้น พร้อมหันมาสบตาหญิงสาว ซึ่งมุกดา เธอก็รีบหลบสายตาคู่นั้นของชายหนุ่มเขาทันที ยิ่งบรรยากาศในเย็นวันนี้ต่างเป็นใจอยู่ด้วย เธอกลัวว่านภัสเขาจะเผลอทำแบบนั้นกับเธออีก ทั้งสองคนต่างนั่งหลบสายฝนอยู่ในกระท่อม แต่ทว่าฝนไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตกเลย มิหนำซ้ำยังตกหนักกว่าเดิมอีกด้วย ทำให้นภัสเขารีบโทรไปบอกข้างนอก ว่าเขาไม่สามารถกลับออกมาได้ สรุปคุณนภัสกับคุณมุกดา เธอออกมาได้หรือเปล่าคะคุณท่าน ออกมาไม่ได้น่ะ อ้าว แล้วคุณท่านทำไมถึงยิ้มแบบนั้นล่ะคะ ไม่มีอะไรหรอกน่ะ ฉันคิดว่าฉันอาจจะได้หลานก่อนงานวันแต่งซะแล้ว ถาวรพูดขึ้นพร้อมกับยิ้มออกมา เพราะการที่ชายหญิงอยู่ด้วยกันแบบนั้น มันต้องมีห้วงอารมณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นบ้าง ยิ่งบรรยากาศณตอนนี้ช่างเป็นใจอยู่ด้วย ณกระท่อมที่ตอนนี้มีแต่ความมืดได้คลืบคลานเข้ามาแล้ว แต่ทว่าเป็นโชคดีเมื่อที่นี่ต่างมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ หิวไหมมุกดา เดี๋ยวฉันจะต้มมาม่าให้กินนะ เออ ฉันว่าคุณนั่งพักเถอะค่ะ คุณเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวฉันจะทำให้คุณเองนะ หญิงสาวพูดขึ้น ก่อนที่เธอจะรีบเปิดกล่องเพื่อดูสิ่งของข้างใน และเมื่อนภัสเขาได้ยินหญิงสาว เธอพูดออกมาแบบนั้น ชายหนุ่มเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ซึ่งในกระท่อมหลังนี้มีเตาแก๊สปิกนิก อีกทั้งก็มีเครื่องครัวที่สามารถที่จะต้มมาม่าได้ ทำให้ชายหนุ่มเขารีบวิ่งไปหยิบมาม่าที่ติดอยู่ในรถ พร้อมกับวิ่งกลับมาเอามาให้หญิงสาว ซึ่งตอนนี้เนื้อตัวของนภัสก็เปียกชุ่มไปหมดแล้ว หญิงสาวเธอต้มมาม่าพลาง พร้อมเหลือบสายตามามองนภัสพลาง มุกดาเธอถึงกับใจเต้นแรง เมื่อตอนนี้นภัสเขากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าของเขาอยู่ เพราะชุดที่เขาสวมใส่มา มันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝนหมดแล้ว แอบมองฉันหรือมุกดา เออ เปล่าสักหน่อย ฉันแค่มองว่าคุณมีเสื้อผ้าอยู่ที่นี่ด้วย อ๋อ คือเมื่อสองวันที่แล้ว ฉันให้สมยศเอามาไว้ให้น่ะ เพราะฉันกะว่าจะมานอนที่นี่อยู่พอดี เออ นั่นหรือคะ หญิงสาว เธอรีบหันกลับมา แต่ทว่าตอนนี้หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะซะแล้ว ยิ่งตอนนี้เมื่อถึงเวลาเข้านอน หัวใจของมุกดา เธอยิ่งเต้นไม่เป็นจังหวะเข้าไปอีก นี่มุกดา มานอนใกล้ๆฉันสิ ไปนอนไกลแบบนั้น มีหวังเป็นไข้อีกหรอก ยิ่งผ้าห่มก็มีอยู่ผืนเดียวด้วย เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่หนาวสักเท่าไหร่หรอกค่ะ โกหกจะไม่หนาวได้ยังไง ขณะฉันมีผ้าห่ม ฉันยังหนาวเลย หรือว่าเธอกลัวว่าฉันจะทำเหมือนคืนนั้น ชายหนุ่มพูดขึ้น พร้อมหันมามองหน้าหญิงสาว เพราะคืนนั้นด้วยความที่เขาเมา ทำให้ชายหนุ่มเขาขาดสติไปจริงๆ เออ คือฉัน อืม ฉันขอโทษเธอแล้วกันนะ คืนนั้นฉันเมามากน่ะ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องแต่งงานกันอยู่ดี จะช้าหรือว่าเร็ว ฉันกับเธอก็ต้องมีอะไรกัน มุกดา เธอถึงกับไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เธอได้ยิน รีบมานอนไกลๆฉันสิ ฉันจะนอนแล้ว ชายหนุ่มพูดขึ้น ก่อนที่หญิงสาว เธอจะขยับตัวเข้ามานอนใกล้ๆ นภัสเขารวบกอดเอวหญิงสาวไว้แน่น แต่ทว่าเมื่อทั้งสองคนได้สัมผัสแบบใกล้ชิดกันแบบนี้ อีกทั้งบรรยากาศในค่ำคืนนี้มันช่างเป็นใจ มีหรือที่นภัสเขาจะปล่อยให้โอกาสแบบนี้ได้หลุดมือไป ชายหนุ่มเขาใช้จมูกโด่งของเขาแตะตรงหน้าผากของหญิงสาว ก่อนที่เขาจะใช้ริมฝีปากหนาประกบเข้ากับริมฝีปากบางของเธออย่างอ่อนโยน มุกดาเธอมีอาการขัดขืนออกมาเล็กน้อย แต่ทว่าด้วยความที่ตอนนี้หญิงสาวเธอก็ได้เผลอมีใจให้เขาไปแล้ว ทำให้มุกดาเธอปล่อยให้เรื่องทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ของเขาและก็เธอ จนในที่สุดทั้งสองคนก็ดื่มด่ำรสรักกันอย่างเต็มที่ อีกทั้งคืนนี้นภัสเขาก็เริ่มที่จะเปิดเผยความรู้สึกที่เขามีต่อเธอให้เธอได้รับรู้ มุกดาเธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ความรู้สึกของเขาไม่ต่างจากเธอเลย อีกทั้งเมื่อนภัสเขากลับมาถึงบ้าน เขาเป็นฝ่ายเร่งรัดให้ผู้เป็นพ่อรีบจัดงานแต่งให้กับเขาให้เร็วที่สุด ถาวรเขาถึงกับอมยิ้มออกมาไม่ได้ เมื่อเห็นท่าทีของลูกชายของเขาที่เปลี่ยนไปแบบนี้ อีกทั้งถาวรเขาก็เลือกที่จะบอกเหตุผลว่าทำไมเขาต้องเมตตาเด็กคนนี้ เพราะเมื่อก่อนเขาและแม่ของมุกดาเคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน อีกทั้งก่อนวันที่แม่ของมุกดาเธอจะจากไป แม่ของมุกดาก็ได้ฝากให้ถาวรดูแลลูกสาวของเธออีกด้วย เพราะเธอรู้ดีว่าพ่อของมุกดาน่าจะเลี้ยงมุกดาไม่ไหวแน่ เพราะพ่อของมุกดาค่อนข้างที่จะไม่เอาการเอางานสักเท่าไหร่ ครับ ต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดูแลเธอเองครับพ่อ ซึ่งหลังจากวันนั้นอีกไม่นาน ถาวรเขาก็จัดงานแต่งให้กับมุกดาและก็นภัส ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะรู้สึกดีใจมากที่เรื่องราวมันกลายมาเป็นแบบนี้ ถึงตอนแรกๆทั้งสองคนไม่ได้รักกันก็เถอะ แต่ทว่าเมื่อทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันกลับทำให้ทั้งสองคนยิ่งรักกันมากขึ้น มุกดา ผมรักคุณนะ อีกอย่างผมต้องขอโทษกับสิ่งที่ผมได้เคยทำไว้กับคุณ ต่อไปนี้ผมสัญญานะ ว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด ผมสัญญาว่าผมจะเป็นสามีที่ดีของคุณนะ ค่ะ ฉันก็รักคุณเหมือนกันนะคะ ฉันสัญญานะ ว่าฉันจะเป็นภรรยาที่ดีของคุณเหมือนกัน ทั้งสองคนต่างพูดคำว่ารักออกมากันอย่างหวานชื่น พร้อมกับสวมกอดกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์